และสำหรับวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นวันดีของพี่น้องครอบครัว The iCon อีกหนึ่งวัน เพราะเราได้ร่วมแรงร่วมใจกันนะครับมาร่วมสร้างบุญสร้างกุศลใหญ่ กับการทำบุญส่วนต่อขยาย The iCon House นะครับซึ่งทำให้วันนี้เรามีพื้นที่มากถึง 3,000 ตารางเมตรแล้วสำหรับใช้ในการเรียนการสอนส่งต่อความรู้ในการทำธุรกิจออนไลน์ให้กับพวกเราทุกๆคน วันนี้นะครับเราได้ร่วมกันทำบุญถวายภัตตาหารเพลนะครับแด่พระภิกษุสงฆ์9รูป แล้วท่านก็ได้เจริญพระพุทธมนต์นะครับรวมถึงเจิมสถานที่ให้เราด้วย ก็เป็นภาพที่อบอุ่น แล้วก็รู้สึกปลื้มใจมากๆที่วันนี้เราได้สร้างบุญสร้างกุศลใหญ่ด้วยกัน ไม่ว่าคุณดูคลิปนี้อยู่แล้วอาจจะไม่ได้เดินทางมาร่วมบุญด้วยตัวเอง ก็อยากให้ส่งใจมา แล้วก็ขอให้ทุกคนได้อนุโมทนาบุญ เราจะได้บุญร่วมกันนะครับ เพราะบุญอยู่เบื้องหลังความสำเร็จทั้งปวงครับ